สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้มาเดินเที่ยวป่านะคะ วันนี้ไม่มีแดดค่ะ ดูทานน้ำน้อยๆนะคะ เรามาอีกฝั่งหนึ่งของเอ่อนี่คือป่า ป่าหาเห็ดเรานะคะ เดินห่างออกมาจากบ้านก็ประมาณ มาถึงนี่ก็ประมาณสองกิโลได้ค่ะ นี่ค่ะ มีเห็ดทั้งป่าเลยนะคะ มีทั้งเห็ดผึ้ง เห็ด เห็ดผึ้งหวาน แล้วก็เออมีหลายชนิดค่ะ เห็ดดำหรือทัดคันตะเลน หรือว่าเห็ดเหลือง เห็ดมันปู เห็ดฟิฟเฟอริง ทอมเพเทอร์ฟิฟเฟอริง เยอะค่ะ เดี๋ยวถ้าถึงหน้าเห็ดออกแล้วเราจะมาถ่ายให้ดูนะคะ วันนี้เราพามาดูตัวทากเลยค่ะ ทากกำลังออกหากินนะคะ ข้างทาง เดินเต็มเลยค่ะ ดูนะคะ นี่ค่ะ ทาก ดูนะคะ เห็นตรงช่วงเอ่อนี้ไหมคะ ถ้าจะเป็นลูกตาเขานะคะ ช่วง ดูนะคะ ดูเลย ทากกำลังเดินเต็มเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่ ตัวนี้ตัวยาว ดูนะคะ มีหนวดด้วย กำลังเดิน มีแมงมดด้วยค่ะ ไม่รู้ตัวอะไร ดูนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราพาไปดูอีก นี่ค่ะ นี่อีกสองตัวคู่นะคะ ดูนะคะโอเคค่ะ แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งนะคะ ในตัวอ่อนเขา น่าจะเป็นตัวอ่อนของอีกตัวหนึ่งนะคะ แล้วนู้นเห็นไหมคะ ส้มๆตัวนี้กำลังเดินข้ามทางเลยค่ะ ดูนะคะ นี่ ตัวนี้กำลังเดินข้ามทางทางเลยค่ะ ดูนะคะ ค่อยๆเลื้อยไป หนวดยาวเลยค่ะ ยาวเฟื้อยเลย ดูนะคะ โอเคค่ะ เขาก็จะมีอยู่สองสีนะคะ มีสีส้ม ก็จะมีหลายสีนะคะ ตามอายุ นี่ ดูนะคะ สีค่ะ โอเค ก็จะมาดูดอก ดอกไม้ ดอกหญ้าในป่านะคะ ไม่รู้ว่าดอกอะไร เราก็ถ่ายไว้เยอะอยู่นะคะ เดี๋ยวเราลงรูปให้ดู ดูนะคะ นี่จะเป็นธารน้ำเรื่อยๆ ดูไปเรื่อยๆค่ะ เดี๋ยวต้องมองข้างล่างด้วย เผื่อจะเหยียบทาก โอเคค่ะ เดี๋ยวดูทาน ถึงธารน้ำตรงนี้กัน ดูนะคะ สภาพป่า บรรยากาศ มีแดดนิดหน่อยค่ะ แดดออกบ้างหุบบ้างนะคะ นี่ค่ะ นี่ก็จะเป็นน้ำไหลเล็กๆ น้ำตก น้ำตกน้อยๆ ธารน้ำนะคะ ดูนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราพาไปดูเรื่อยๆนะคะนี่ค่ะ ชมเสียงน้ำไหลกัน น้ำใสแจ๋วมากเลยค่ะ แต่ว่าเย็นเจี๊ยบเลยค่ะ มีทรายด้วยนะคะ น้ำโอเคค่ะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณที่รับชมค่ะ